ก็มาวิดีโอมากินกันนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ พี่น้องนี่เห็นไหม ก็ทำเป็นรั้วบ้านนะจ๊ะ มีแมลงมาด้วยเห็นแมลงไหม แมลงมันมาจับนี่นี่นี่ แมลงมันก็หากินเนาะ หากินอะไรของมัน เพราะนี่มันเป็นเหมือน มันน่าจะรับประทานได้นะจ๊ะ นะคะ ก็นี่ฟุตบอล สนามฟุตบอลของเด็กๆนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เราก็เดินถ่ายกันไปนะจ๊ะ นี่อีกซอยหนึ่งนะจ๊ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆนะจ๊ะ ที่เล่นนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นนั่นแหละค่ะ ของเด็กๆนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นะคะ มันก็สวยงามนะคะ พี่น้อง แล้วก็อยากจะบอกว่าเมื่อวานจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เมื่อวานละ 2-3 วัน ฉันก็ลืมด้วยเลย 2-3 วันละ อินเทอร์เน็ตดิฉันก็ไม่ดีนะคะ เข้าไปหาเพื่อนก็ลำบากนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่รู้จะทำยังไง ก็เหมือนพักสมองด้วยแหละเนาะ ก็เลยนี่นะคะ สนามเด็กเล่นของประเทศเนเธอร์แลนด์จังหวัดเลลิสตัดนะคะ มีหลายที่มากเลยนะจ๊ะ นี่เราก็ให้มาดูตรงนี้ตรงเป็นที่หมู่บ้านเนี่ยเขาสร้างรั้วที่เป็นเห็นไหม เป็นกำแพงเนี่ย เป็นกำแพงต้นไม้สวยงามนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ เราก็เดินไปนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปด้วยนะจ๊ะ นี่ก็มาอีกซอยนะคะ เห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมคะ สวยอยู่นะ นะคะนี่นะคะ นะคะนี่สวยมากเลยนะคะ อุ้ย ตอมมือดิฉันนะคะ นะคะเอ้ยไปตรงนี้ดีกว่า นะคะ ก็มาเรียกอะไรนะคะ มาอยากถ่ายท่านชมนะคะ ความงามนะคะ นะคะตรงนี้สวยงามค่ะ ต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่เห็นไหมคะ นี่เป็นหมู่บ้านนะจ๊ะ คือเขาทำให้ คือเรามีที่พักผ่อนหย่อนใจแหละ มีร่มไม้ มีต้นไม้นะคะ เป็นแถวบ้านคนมีตังค์คนรวยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยถนนนะคะ นี่คือถนนหนทางนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ ก็คล้ายๆหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในของประเทศไทยเลยเนาะนะคะ แล้วก็ตรงไปนะจ๊ะพี่น้องนะคะ มันชุ่มชื่นหัวใจแหละ เพราะเราได้มาถ่ายได้มาเห็นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็ดิฉันก็ จอดำนะคะไปน่าจะ วันสองวันอะไรอย่างนี้แหละ ขึ้นไลฟ์ก็ลำบากนะคะขึ้นไลฟ์แล้วก็ลงขึ้นไลฟ์แล้วก็หล่นขึ้นไลฟ์แล้วก็ร่วงนะคะขึ้นไลฟ์ไม่ได้แหละ มันก็ เผื่อถ้าเราเครียดใช่ไหม ถ้าเราเครียดเฮ้ยทำไมเรา ถึงไม่ได้ทำไมเราถึงอย่างงู้นอย่างนี้เราไม่ต้องเครียดหรอกค่ะ นะคะเพราะว่ามันไม่ได้คือไม่ได้นะคะ มันไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากหรอกเพราะว่า ถ้าเราเครียดมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะ ใครก็ช่วยเราไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ นี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย นะคะ แล้วก็ บางทีคนอื่นเขาเคยเป็นเหมือนเรามาก่อนเพราะคนเราที่ทำตรงเนี้ย มันต้องมีประสบการณ์คล้ายๆกันแหละเนาะ นะคะ ไม่มีใครหรอกนะคะที่จะแตกต่างออกไปกว่าเราเยอะมากมายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันต้องมีความคล้ายๆกันเนาะ คล้ายกันแล้วก็ เหมือนกันนั่นแหละเนาะเนี่ยก็เข้ามาอีกซอยนึงนะจ๊ะพี่น้อง เข้ามาให้เห็นว่า เห็นไหม นะคะ ก็พอดิฉันไลฟ์ไม่ได้ดิฉันก็ทีแรกแหละก็เครียด เกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็แก้อะไรไม่เป็นเลยสักอย่างใช่ไหม ก็ไม่รู้เลยแต่ก็ค่อยเรียนรู้ไปนั่นแหละว่ามันดำก็ดำเพื่อนมาเข้ามาก็ ขอบคุณ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจนะจ๊ะเพราะสุกาย บอกตรงๆว่าไม่ได้รู้อะไรหรอกนะคะ พี่อยู่เขาคงจะทำโทษอะไรหรือเปล่าเราไป กดอะไรผิดหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่า สามีเขาไม่เป็นไรเนาะเขาก็นั่งเล่นเกมของเขาได้แต่ของเราไม่ได้เว้ยของเราเล่น YouTube ไม่ได้ เราก็ไม่รู้สึกเฮ้ย น่าจะไม่ค่อยดี หรืออะไรใช่ไหมก็เลยเอ้ย ก็ ต้องหยุดพักเล่นไปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ นะคะไม่อยากจะไปหาเพื่อนๆไม่ไปมันไปหาใครก็หมุนค่ะหมุนหมดเลย หมายถึงคือในเมื่ออีเมลเรามันใช้ไม่ได้นะเราไปเข้าไปหาใครก็ดูเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะมันหมุนนะจ๊ะ มันหมุน หมุนติ้วๆเลยค่ะก็เลยไม่ได้ดูใครเมื่อวานนะคะ ก็อย่าว่ากันนะเพราะว่า คือเหมือนว่า มันเข้าไปใช้ไม่ได้แหละ เนาะ เมลเนี้ยมันเข้าไปใช้เข้าไปเล่นไม่ได้เลย ค่ะเมลเนี้ย งั้นฉันก็ เลยไม่ได้เข้าไปเล่นนะคะ เข้าไปเล่นสักเท่าไหร่เมื่อวานรู้สึก2 วันแล้วมั้ง เข้าไปไม่รู้ว่าเขาเห็นกันหรือเปล่า แต่เราก็ฟังดูเพื่อนทักเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยใช่ไหม ถ้าเขาไม่ทักแสดงว่า เขาไม่เห็นใช่ไหมแต่เขาเห็นก็คือ แต่เราก็ไม่รู้ว่า จะพูดว่าไม่รู้มันก็ไม่ได้เนาะ จะพูดว่าไม่เข้าใจดีกว่าเนาะไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นดีกว่าเนาะ เพราะว่า ถ้ามัน ถ้ามันเล่นได้ก็เล่นได้ มันเล่นไม่ได้ก็คือไม่ต้องเล่น ก็น่าเท่านั้นเองใช่ไหม ก็ไม่ต้องเล่นก็จบนะคะ นะคะเราก็ไม่เล่น นะคะ แล้วก็พักไปนะคะ แล้วก็ดูว่าวันเนี้ย จะยังไงต่อใช่ไหมคะจะยังไงต่อ จะได้ไหมวันนี้วันที่30ใช่ไหมแต่วันที่29 28อ่ะ27 28 29มีปัญหามากนะคะ ในการเข้าไปในอีเมลของเรา นะคะเขาบอกว่า วันที่27มั้ง28 29มีเขาบอกว่ามีคน จะพยายามเข้าไปใช้เมลของคุณ ใช่ไหมเราก็เฮ้ยใครวะ เข้ามาใช้เมลของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอวันที่28 28เนาะมันก็มีปัญหาอีก เนาะมีปัญหาอีก ใช่ไหมเราก็เฮ้ยยังไงวะ จะเล่นต่อไหมเนี่ยจะยังไง บางทีก็เฮ้ย โอเคไหมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ทน ดูไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะดูไปก่อนอะไรเงี้ย นะคะ ดูไปก่อนว่ามันยังไง เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็นั่นแหละค่ะสุกายก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขแหละเนาะ กายไปแล้วก็ช่างมันเถอะให้ทุกท่านมีความสุขก็แล้วกัน มีความสุขกายสุขใจ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่างที่หวังอย่างที่คิดเนาะอย่างที่ตั้งใจกัน เพราะทุกคนทำก็ อยากให้มันสมหวังทั้งนั้นแหละไม่มีใครทำแล้ว อยากจะไม่สมหวังเนาะ ทำอะไรก็อยากจะสมหวังทุกอย่าง ใช่ไหมคะโอ้ยสวยมากเลยต้นนี้ ขออนุญาตนะคะเนี่ย สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ